พูดถึงเรื่องของการเชื่อใจนะคะ ซึ่งมีคน inbox เข้ามาด้วย แล้วก็หลาย ๆ ครั้งที่เรามักจะมีปัญหาเรื่องนี้ เพราะ วันนี้ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของแค่คนสองคนเท่านั้นนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาที่หลาย ๆ คนโดน คือเชื่อใจบ่อยๆ ซ้ำๆ กับให้ความไว้วางใจกับคนอื่น จนมักจะถูกหลอกหรือว่าถูกหลอกเรื่องเงินบ้างแหละ หลอกเรื่องความรักบ้างแหละ หลอกหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแย่กับตัวเองนะคะว่าเฮ้ยสรุปฉันโง่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งหลาย ๆ คนก็คงจะเคยเป็นนะคะ มีไหมคะที่เราอะค่ะ รักและไว้วางใจใคร แล้วก็ทำให้เราต้องเจ็บปวดทุกครั้งนะ เคยมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตของเราไหม ที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะ หรือว่า ทำไม บางคน ถูกหลอกซ้ำๆทั้งๆที่เขาอะเป็นคนฉลาด หรือว่าเรารักและก็เชื่อใจไว้ใจคนคนหนึ่ง หรือว่าเพื่อนหรือว่าอะไรใครก็ตามเนี่ยเรามักจะเชื่อใจและไว้ใจเขา แล้วเราก็ถูกทำร้ายจากคนที่คิดว่ารักรักเราด้วยนะ หลายๆ ครั้งปัญหานี้เกิดขึ้นนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงกรณีที่หลายๆ คนโดน ก็คือ ถูกใช้ความไว้วางใจนั้นกลับมาทำร้ายตัวเราเอง ใช้ความไว้วางใจนั้นมาหาผลประโยชน์กับเรานะคะ อันนี้มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ของแค่กับคนใดคนหนึ่งเท่านั้น หลักจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังความเชื่อใจคนผิดนะคะ แล้วก็ มีวิธีการในการที่จะฟื้นฟูตัวเองด้วย ก็ฝากแชร์กันไปหรือว่าคอมเมนต์กันได้นะคะทุกคน อ่ะ มาค่ะ Case Study ของเรานะ ในวันนี้ก็คือ คนคนหนึ่งเชื่อใจเพื่อนคนหนึ่ง แล้ว เพื่อนคนนี้ดูดีดูรวยดู perfect มาก แล้วก็มาขอให้เพื่อนคนนี้นะคะ ไป ลงทุน ดังนั้นเนี่ยเมื่อพอขอให้ไปลงทุนแล้วอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาก็ดูดี ดูรวยดู ใช้ของแบรนด์เนมดูแบบขับรถหรูนู่นนี่นั่น ก็ไปลงทุนนะ ไปลงทุน แล้วปรากฏผลลัพธ์ว่ายังไงก็คือว่าก็ถูกโกงตามระเบียบทุกคนรู้แหละว่ามันจะเกิดขึ้นใน step ไหนยังไง แต่ถ้ามันโดนกับตัวเรา หรือมันเป็นคนที่ เรารู้สึกเชื่อใจ เออเป็นคนรู้สึกเชื่อใจ คนนี้เป็นคนที่เรารักเราก็มีสิทธิ์ที่จะโดนได้ด้วยเช่นกันใช่ไหมถูกไหมมันเป็นหลักจิตวิทยาที่เราอ่ะสามารถที่จะโดนได้ด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะ บอกเลยว่าสุดท้ายเพื่อนคนนี้ก็จะต้องสูญเสียเงินไปแล้วก็สูญเสียความไว้วางใจไปถูกปะถูกปะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาดูกันสิว่าไอ้หลักจิตวิทยาเนี่ยที่วันนี้เอามาให้ฝากกันไว้สี่ข้อ หลักจิตจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง ว่าทำไมเราถึงต้องเชื่อใจคนผิดๆด้วยวะอ่าซึ่งทุกคนน่ะมีมีอยู่ในตัวเรานี่แหละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาฟังกันนะคะ จิตวิทยาข้อแรกก็คือ Hello Hello Universe ไม่ใช่ ไม่ใช่ Hello Universe The Halo Effect ก็คือการตัดสินจากภาพลักษณ์ภายนอก เฮ้ย จิตวิทยาข้อนี้นะทุกคน ถ้าเราอยู่เห็นในโลกออนไลน์ต่างๆนานาเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยข้อเนี่ยมันจริงมากๆเลยนะ The Halo Effect นะคะก็คือการตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอก เราอะมักจะถูกความเชื่อนะคะ เชื่อว่าการที่คนเนี่ยดูดี ดูรวยดูอะไรเงี้ย จะเป็นคนดีหรือว่าจะจะดูแบบว่า เป็นคนน่าเชื่อถืออะเออใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย Halo Effect หรือว่าการตัดสินภาพลักษณ์จากภายนอกเนี่ยนะคะ คือมนุษย์เราอะจิตวิทยาของมนุษย์เราเนี่ย มีหลักที่ว่าจะมองคนดูดี หรือว่าประสบความสำเร็จจากภายนอก เรามักจะถูกภาพลักษณ์อะลวงตาว่าคนนั้นดี คนนี้เจ๋ง คนนี้รวยนู่นนี่นั่นจากภาพลักษณ์ภายนอก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะพลาดนะในการตัดสินใจ <laughs> ตลอดตลอดเสมอๆนะคะ เช่นเดียวกับคนคนนี้นะคะ ซึ่งมองว่าเพื่อนเขาอะดูดีใช่ไหมดูดีดูโอ้ดูดีดูหน้าตาดีร่ำรวยมั่งคั่ง ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปลงทุนนั่นแหละ ก็เกิดเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาใช่ไหมคะนะมองให้ลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ มาข้อที่สองนะคะ confirmation bias เรามักจะเชื่อในสิ่งที่เราอยากจะเชื่อ <laughs> เรารักเขาอ่ะ เราก็จะเชื่อว่าเขาเป็นคนดี หลายๆครั้งที่เราเชื่อในสิ่งที่เราอยากจะเชื่อ เพราะว่าเราเชื่อใจ เพราะว่าเรารักเขา เพราะว่าเราจริงใจ เพราะว่าเราจริงจังนะ เราก็เลยเชื่อว่าเขาจะไม่ทำร้ายเรา อืม ทั้งๆที่มันมีสัญญาณบ่งบอกหลายต่อหลายครั้ง มาให้เราได้เห็น นอกใจหลายครั้ง เออ นอกใจโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ติดการพนันไหม ทำลายร่างกายหรือเปล่า หรือไม่จริงใจกับเราเลย ไม่ได้ลงทุนอะไรกับเราเลย ไม่ได้แบบทุ่มเทอะไรให้กับเราเลย มันหลายต่อหลายครั้ง เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องมองสัญญาณผิดปกติที่มันเกิดขึ้นหลายๆครั้งว่า เฮ้ย มันผิดปกตินะ มองในหลักความเป็นจริงบ้าง ไม่ใช่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เราแค่อยากจะเชื่อเท่านั้น เพราะเรารักเขา เออ นะ ข้อที่สามค่ะ Trauma bond bonding นะ trauma bonding ก็คืออะไรนะความผูกพันจากความเจ็บปวด หรือว่าเสพติดความเจ็บปวด เช่นว่าในบางครั้งถูกทำร้ายก็เลือกที่จะอยู่กับคนคนนั้น อันนี้เป็น เป็น เป็น เป็นอะไรนะ เป็น เป็นจิตวิทยาหลักๆเลยที่ คนผู้หญิง ที่ถูกทำร้ายอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นผู้ชายด้วยเนาะ ที่ถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำอีก เช่นแบบอย่างที่บอกว่า เอ่อ ทำร้ายร่างกายซ้ำๆ ทำร้ายจิตใจซ้ำๆ ยืมเงินหรือว่าทำปัญหาก่อสร้างปัญหาให้เราซ้ำๆซ้ำๆอ่ะ แต่เราก็ยังติดกับดักนี้นะคะ ก็คือเสพติดนะ หรือว่าผูกพันกับความเจ็บปวด เพียงเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราออกมาจากตรงนั้นน่ะ เราจะไม่เหลือใคร เราคิดว่าถ้าเราออกมาจากคนคนนี้ เราจะไม่มีคุณค่าหรือว่าไม่เหลือใคร ที่รักเรา ทั้งๆที่ความจริงแล้วถ้าเขารักคุณจริง เขาจะไม่ทำลายคุณ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่า เฮ้ย พูดดีนู่นนั่น บางทีอ่ะ ทุกคนเป็นได้นะคะ ทุกคนเป็นได้แบบนี้คือแบบ เฮ้ย ก็ให้อภัยเสพติดความเจ็บปวดนะ คือเราอาจจะเป็นหลักที่มันอยู่ลึกๆ ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา หรือว่าซ่อนอยู่ในจิตใจของเราว่า เฮ้ย ฉันเสพติดนะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมองเหตุผลด้วยว่า เออ เฮ้ย ทำไมอ่ะ เราถึงเสพติด เพราะอะไรอ่ะ อีกหนึ่งเหตุผลที่ทุกคนไม่สามารถออกมาจากความเจ็บปวดตรงนั้นได้ก็เพียงเพราะว่าคิดว่า เขาจะเปลี่ยนแปลง หลายๆครั้งที่มีคน ปรึกษานะ ที่มาโคชชิ่ง หรือว่านักเรียนของคุณนะคะ เขาจะมักจะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนแบบออกมาไม่ได้ ออกมาจากความสัมพันธ์ toxic นั้นไม่ได้ เพราะ คิดว่าความรักอ่ะจะช่วยเปลี่ยนแปลง ให้คนคนหนึ่งเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปดีขึ้น หรือว่าเขารักเราอ่ะ เขารักเราตอนแรกเขาก็รักเรา แสดงว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว เขาจะไม่เจ้าชู้แล้ว เขาจะหยุดแล้ว สัญญาณและสันดานที่คุณจะต้องรู้ว่ามันเปลี่ยนไม่ได้ ถ้ามันแบบหลายครั้งเนี้ย มันเปลี่ยนไม่ได้อะ นอกใจ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่ ครั้งที่หนึ่งยังพอให้อภัย ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แบ็คกราวด์เป็นไง นอกใจแฟนเก่ามาหรือเปล่า นั่นคือสัญญาณที่ เปลี่ยนไม่ได้ นั่นคือสันดานที่เปลี่ยนไม่ได้ เพราะฉะนั้น คุณจะต้องมองโลกในความจริงด้วยนะคะว่า เฮ้ย นั่นคือสันดานว่า เปลี่ยนไม่ได้ ความรักต่อให้คุณรักเขาขนาดไหนอ่ะ มันก็เปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าเขาทำลายร่างกาย เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเขาอ่ะ อ่ะเมาหรือเปล่าแบบชอบเมาหรือว่าชอบทำร้ายร่างกายหรือเปล่าหรือว่าเขาเสพติดความรู้สึกนี้ไปแล้วอ่ะ มันก็เปลี่ยนไม่ได้เช่นกันดังนั้นคุณจึงต้องมองโลกในความจริง นะไม่เช่นนั้นคุณก็จะติดอยู่ในความสัมพันธ์ toxic และในกรณีที่บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดแบบเดินโดนเพื่อนรัก อ่าทำให้เสียสูญเสียทรัพย์สินนู่นนี่นั่นหรือว่าโดนหลอกไปใช้ประโยชน์เนี่ยมันก็เหมือนกันเราเสพติดกับความเจ็บปวดอย่างที่บอกแหละว่าถ้าเรากลัวว่าเราจะเลิกคบกับคนนี้หรือว่าเราแบบ เฮ้ยไม่ฉันปฏิเสธเซโนนะ ว่าไม่ไปลงทุนกับเธอหรือว่าไม่ให้เธอยืมเงินเออยืมเงินก็ด้วยนะไม่ให้เธอยืมเงินเนี่ยฉันจะไม่มีเพื่อน ฉันจะไม่เหลือใครฉันจะไม่เป็นที่รักฉันจะไม่ได้รับความสำคัญนั่นเช่นกันนะคะก็คือเราเสพติด toxic นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตวิทยาเหล่านี้ก็คือมันมีอยู่ในตัวเราแล้วแหละอืมนะ ข้อที่สี่นะคะก็คือ trust overload นะคะ ก็คือเราอ่ะให้ความเชื่อใจ มากเกินไปหลายคนก็มองว่าความเชื่อใจเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ถูกไหม แต่ว่ามันต้องมี limit ไม่ใช่แบบเอะอะเชื่อใจเอะอะไว้ใจเอะอะฉันรักเขาเอะอะแบบ เออฉันต้องเชื่อใจอ่ะ มันเป็นพื้นฐานที่ดีของความสัมพันธ์จึงจำเป็นจะต้องเชื่อใจเธออะไรเงี้ยนะคะไม่ได้นะคะ มันต้องมีขีดจำกัดมันต้องมี limit ของมันเชื่อใจได้แต่ว่าต้องมีเหตุผล เออนะต้องมีเหตุผลต้องมีหลักความเป็นจริงที่ถูกต้องด้วยนะคะไม่ใช่เอะอะตะบันตะบี้เชื่อใจไปนะคะแล้วก็มักจะถูกหลอกหรือว่าถูกใช้ความเชื่อใจเนี่ยกลับมาทำร้ายเราอีกครั้งหนึ่งนะจิตวิทยาสี่ข้อหลักๆที่เราจะต้องไปทบทวนดูว่าเฮ้ยฉันเป็นแบบไหน ฉันมี ความเชื่อใจแบบนี้ไหมนะคะโอเคไหมอ่ะทีนี้มาดูวิธีการฟื้นฟูจิตใจ เมื่อเราถูกความเชื่อใจนั้นทำร้ายเรานะคะ ก็คือข้อแรกเลยที่เราจะต้องทำโดนหลอกไปแล้วเนาะ เสียทรัพย์สินไปแล้วเนาะ เสีย ความรู้สึกไปแล้วเนาะ ก็ต้อง เลิกโทษตัวเองแล้วก็ยอมรับความจริงว่าเออมันเสียก็เสียไปนะเลิกโทษตัวเองค่ะแล้วก็มาตั้งสติกับตัวเองว่าต่อไปนี้เราจะเคารพในตัวเองมากขึ้นเราจะ ไม่ใช้ความเชื่อใจของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเราเองบางคนเนี่ยแบบติดตรงเนี้ยจนไปต่อไม่ได้ move on ไม่ได้เพราะว่ารู้สึกว่าการที่เราถูกหลอกอ่ะคือเราโง่ จริงๆเราไม่ใช่นะคะคนที่ถูกหลอกอาจจะไม่ได้เป็นคนที่โง่นะไม่ได้เป็นคนโง่แต่ว่า มันก็สามารถถูกหลอกได้ ต่อให้ฉลาดขนาดไหนก็สามารถถูกหลอกได้ด้วยเหมือนกันนะคะทุกคนก็ถูกหลอกได้เหมือนกันนะ อ่ะแล้วก็ ทุกคนอ่ะถูกเป็นเหยื่อได้เสมอแหละนะในโลกใบนี้นะคะ แล้วก็ข้อสองก็คือ สร้าง healthy boundary healthy boundary คืออะไร ก็คือความเชื่อใจที่มีขอบเขตนะ ความเชื่อใจที่มีขอบเขตนะคะ อย่ามองการไว้ใจแบบ ไม่มีเงื่อนไข ฉันรักเขา ฉันไม่มีเงื่อนไขนู่นนี่นั่น หรือว่าฉันเอาเป็นเพื่อนรักกัน ไม่มีเงื่อนไข ฉันเป็นคนจริงใจ ฉันเป็นคน friendly ฉันไม่มีเงื่อนไขไม่ได้นะคะ คือต้องสร้างขอบเขตของความเชื่อใจ สร้างขอบเขตของความเชื่อใจเพื่อที่จะเป็นกำแพงปกป้องตัวเราเองจากสิ่งที่เลวร้าย <laughs> สำหรับเรานะ ใช้ critical thinking การตั้งคำถามกับตัวเองนะ ในสิ่งที่เราได้ยิน เช่น เฮ้ย ทำอย่างนี้ใส่ได้ขับรถหรูนู่นนี่นั่นนะคะ หรือว่า เอ่อ ทำอย่างนี้สิ แบบ รวยนะนู่นนี่นั่น หรือว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็เธอ เดี๋ยวฉันจะเลิกแล้วกับภรรยา อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะไปเลิกกับภรรยานู่นนี่นั่นนะ เดี๋ยวผมจะไปเลิกกับแฟนเก่า อะไรเงี้ย หรือผมจะเลิกเจ้าชู้อะไรเงี้ย คุณก็ต้อง ตั้งคำถามว่าสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งอะมาจูงใจเราอะ เขาจะได้ประโยชน์อะไร เขาจะหาประโยชน์อะไรจากเราหรือเปล่า หรือว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไร หรือว่าเราอะได้อะไร เออ เราอะมันได้อะไร เราต้องเอะนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเอาภาพโปรไฟล์ดีๆมาหลอกล่อเรา เขาเอาภาพชีวิต luxury สุดหรูมาหลอกล่อเรา เราก็ต้องดูนิดนึงนะคะ หรือว่าคนใกล้ตัวเราแบบ เอาความรู้สึกหรือว่าเอา เอ้ยฉันจะเลิกแล้วนู่นนี่นั่นนะคะ แบบบางคนหลายๆคนเนี่ยตกเป็น มือที่สามเพราะเพียงเพราะว่าเขากำลังจะไปเลิกกับแฟน เขาจะกำลังจะไปเลิกกับเมีย คือกำลังจะ ไม่มีจริงนะกำลังจะไม่มีจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเลิกก่อน <laughs> เราก็มาคุยกันอ่านะ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งคำถาม เอ๊ะ กับตัวเองด้วยนะคะว่า ก่อนที่จะตัดสินใจให้เงิน ก่อนที่จะตัดสินใจให้ตัว ก่อนที่จะตัดสินใจให้หัวใจของเราไปเนี่ย เอ๊ะ ไว้ก่อนว่า เอ๊ะ สรุปแล้วเขาต้องการอะไรจากเราวะ หรือว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันเชื่อถือได้ไหม หรือว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะ เราต้องตั้งคำถามนะคะ เปลี่ยนจากทำไมฉันต้องถูกทำร้าย เป็นฉันจะเติบโตกับเรื่องนี้ได้ยังไง เราสูญเสียเงินไปแล้วเนาะ เราสูญเสียหัวใจไปแล้ว เราจะเปลี่ยนเรื่องเนี้ยเป็นบทเรียนกับเราได้ยังไง นะมันก็จะดีกว่าการที่เราจะมานั่งจมว่ามันจะไม่สามารถ move on ได้ เราก็อาจจะต้องตั้งเอ่อตั้งบอกกับตัวเองว่าฉันจะ ใช้เรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์กับฉันยังไง ก็จะต้องเป็นเกราะป้องกันเราเนาะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในการที่จะปกป้องตัวเอง protect ตัวเอง วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะ เราได้เรียนรู้ว่าแม้แต่คนที่ฉลาดที่สุดก็สามารถที่จะถูกหลอกได้ เพราะว่าเอาหัวใจเนี่ยนำสมองมากเกินไป คือความเชื่อใจมีค่า แต่อย่าปล่อยให้ความเชื่อใจนั้นมาทำร้ายตัวเรา นะ อย่าให้คนอื่นนะเอาความเชื่อใจของเราเนี่ยมาทำร้ายตัวเรานะคะ แล้วก็ การถูกทรยศเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่จุดจบ เพราะต่อให้คุณสวยคุณ ดีขนาดไหนนะคะ คุณก็ถูกทรยศได้ คุณฉลาดขนาดไหนคุณก็ถูกทรยศได้ มันไม่ใช่จุดจบนะ แต่ว่ามันควรจะเป็นจุดที่จะทำให้เรารู้จักการปกป้องตัวเองได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าใครมีเรื่องราวนะคะ ที่อาจจะคล้ายๆกันแบบนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ อยากจะได้กำลังใจนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะคะ จะคอมเมนต์มาหรือว่า inbox เข้ามาก็ได้นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมฟื้นฟูจิตใจของเราด้วยนะคะ ให้มีความรักและความสุขเสมอๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ